ก็สวัสดีทุกคนนะผมก็ผมนะครับไซมอนนะจากช่อง อี วัน ครับ อ่ะวันนี้ผมมาเล่นเกมครับผมเป็นเกมของคุณลาสวินเทอร์นะครับเป็น วันปกติมีคนเดินผ่านบ้านเองครับผม โอเค ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผม รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับไซมอนด้วยนะครับผมไป Let's go อาร์ พี จี Maker ลาสวินเทอร์เสนอ วันปกติมีคนเดินผ่านบ้าน มาครับ ไปที่ป่า เอ๊ะ กด เอฟ สี่ เพื่อเต็มจอลูกศร Z X R ยกเลิกตกลง โอเค ไปเรา ไปด่วน เฮ้ยโทรศัพท์มือถือโทรทัศน์ คนสมัยนี้ชอบอ่านผิดเพราะความเร่งรีบ What มีคนชอบไปหลบในนี้แล้วก็เน่าข้างใน ฮะ ฮะ อืม ไปที่ป่าตรูจะไปที่เมือง โอเคตอบก่อน อ่า เออ ฮ่าฮ่าฮ่ากูไม่ตรูไม่ตายเว้ย โคตรหลอน แล้วไงต่อ จุดจุด อือหือ โคตรหลอน อะไรน่ะ จากนั้นยืนจ้องหญิงสาวโดยที่ไม่มีเสียงพูดใดๆนอกเสียจากเสียงของ อวัยวะภายในที่เคลื่อนไหวไปมา ปี๊ด เอ๊ะเห็นผมผมก็หลอนนะเงี้ย เข้าได้ปะเข้าไม่ได้อีก เดี๋ยวนะ วันต่อมา ฮะฉันเห็นศพคนมันวิ่งผ่านหน้าบ้านฉันน่ะจริงนะ เชิญสิกิ่งแก้วนะครับ อนาถ หมาตัวนั้นน่ะมันทำอะไรน่ะ นี่เธอไม่ฟังฉันเลยเหรอ อ่ะตอบไปว่าฟัง ฟังสิ อนาถฉันฟังอยู่ฉันฟังอยู่นะเธอเห็นคนวิ่งผ่านหน้าบ้าน เลยกลัวนะ ไม่ฟังกันเลยหรือไง มันเป็นศพของคนร่างแหว่งออกไปครึ่งนึงน่ะ เมื่อวานฉันออกไปไหนไม่ได้เลย ฉันกลัวไอ้ศพนั่น นายก็นอนไม่หลับ ถ้านายไม่เชื่อก็ไปดูไหมล่ะ ฮะ ก็อยากจะรู้หรอกเหมือนกันแล้วนะว่า ไปดูให้เห็นไปเลยอะ ไป อืม เย้ ไอ้หมอนี่กินข้าวไปเลย ผมหิวมาก ผมต้องกิน อ่า ถามไปว่า คุณเห็นหมาตัวนั้นไหม หรือว่า อ่ะ เห็น มันกำลังกินอยู่นะ ขอโทษนะ แต่ว่า แต่ผมว่ามันกินศพอยู่ หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ ก็มันกำลังกินไง ผม ผมไม่สนใจหรอกนะ ผมจะกิน คุณคงไม่อยากให้ใครบางคนมากวนตอนกำลังกินกำลังอ่า คุณคงไม่อยากให้ใครมากวนตอนกำลังหิวใช่ไหม What? เดี๋ยวนะ ไป เราไป ดูผีกันดีกว่าครับ ตามกิ่งแก้วไปแล้ว ไหนนะ กิ่งแก้ว เอ้า เพื่อน เวลาต่อมาบ้านของกิ่งแก้ว อ่ะฮะ นี่เลยนี่แหละ ฉันยืนอยู่หน้าประตูนะ และไอ้ศพนั่นน่ะ มันก็หยุดอยู่ แล้วก็หันหน้ามาจ้องฉัน ข้างในมันยังขยับอยู่เลย ไหนล่ะศพ คุณตาฝาดไปหรือเปล่าคุณกิ่งแก้ว มันล็อก เดี๋ยวนะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ก็ ก็ตอนนั้นมันจะมีอะไรได้ไงเล่า ฉันกลัวก็เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย ใช่สิ นายไม่เคยกลัวทุกอย่าง พวกไม่สนโลก หา ฉันไม่สนโลกก็จริงนะ แต่ฉันสนใจหมาตัวนั้น ข้างตอกร้านอาหารน่ะ ฉันจะเข้าใจไม่หายเลย อนาถ <laughs> มันก็หมาจรแถวนั้นแหละ นี่สนใจไอ้ศพที่ผ่านหน้าบ้านฉันดีกว่านะ ฉันเห็น ฉันเห็นมันจริงๆนะ ไม่อยู่แล้ว ไปดีกว่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่างน้อยก็ต้องไปช่วยกันดู รอบบ้านก่อนนะ ฉันกลัวว่ามันจะไปซ่อนอยู่ในหลังบ้านน่ะ เออ เอา เอาก็ได้นะ เพื่อความสบายใจของของเธอน่ะ มีโคตรหลอน เดี๋ยวนะครับ เราจะ การ ไปดูนะผม สำรวจทุกซอกทุกมุม มันล็อก เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ กลับไปที่หน้าบ้านดีกว่านะ ตอกตอก ล็อกอีกแล้วครับแม่สาว เฮ้ย ไปดูรอบๆก่อนสิ ก็ไปดูให้แล้วนี่ไง อ่า ดู รอบๆก่อนสิ อะไรคือดูรอบๆก่อนอะมันล็อก วนลูปที่สองนะครับผม อ่ะฮะ อ่ะฮะล็อกอีก เจออะไรไหม ไม่มีอะไรเลยลมพัดเย็นดี งั้นก็ไปดูในบ้านต่อเลย โอเค ดูดีนะ ฉันจะไปอยู่ตรงนี้แหละ บ้านจะใหญ่ไปไหนเนี่ย หรือเค อ่ะ เคไป บ้านใหญ่ขนาดนี้อยู่คนเดียวเหรอ อืม เช่าบ้านน่ะ เดี๋ยวนะ ถังขยะ อ่า ติ้ง มีด ถ้าเจออะไรแปลกก็คงต้องใช้ไอ้มีดเล่มนี้แหละ อ่ะฮะ เก็บไหมเก็บไหม ตู้เย็น อืม ดีแล้ว ไม่มีเนื้อคนถูกแช่ไว้ What? เดี๋ยวนะครับ เป็น มันล็อกนะครับ ไม่รู้เป็นห้องอะไรนะ ห้องนี้ อ่า ห้องนอนใครก็ไม่รู้นะครับ ของของกิ่ง กิ่งอะไร กิ่งอะไร กิ่งแก้ว โคตรหล่อ โคตรอันตราย อ่ะ ไป ตู้เสื้อผ้าเกือบเก่า โอ้ เสียงโคตรหลอน ห้องน้ำ โอ้โห ถังใส่น้ำ โถสุขภัณฑ์นะ อ่ะ ไม่มีอะไรนะ ก็ยังไม่มีอะไรอยู่ดีอ่ะ แต่มีห้องนึงล็อกเข้าไม่ได้อ่ะ ฮะ มันเป็นห้องนอนอีกห้องน่ะ แต่ฉันเอาไว้เก็บของเฉยๆ คงไม่มีอะไรเข้าไปได้หรอกนะ งั้นฉันกลับก่อนนะ ไม่มีหรอก มันไปแล้วล่ะ อืม เจอกัน เดี๋ยวนะ ผมเป็นห่วงกิ่งแก้วจังเลยครับ กลัวว่า มันจะมาตรงนี้นะ โอเค กลับก็กลับ หืม เดี๋ยวนะ อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้นะครับตอนนี้ ปิดกันปึ๊บ เดี๋ยวนะ ตอนนี้แบบ โคตรบิ้วเลย โทษโทษ ฉันเผลอเหยียบรีโมท โอ้ ฮะ มันไม่มีรีโมทอยู่ตรงนั้นซะหน่อยนะ คิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ คิดว่าเหยียบรีโมทจริงเหรอ อนาถ จุดจุดจุด ใช่ มันไม่มีอะไรสักอย่างตกอยู่ตรงพื้น ฮะ ทำไมคราวนี้ยอมพูดจริง ปกตินายชอบพูดเบ่งเบนแบบนี้มันแย่กว่าเดิมอีกนะ วันนี้ วันนี้อย่าเพิ่งกลับนะ อนาถ นอนนี่แหละ ถ้ามันเกิด ถ้ามันจะเกิดเรื่องอะไรที่นี่ นอนที่นี่ไป อ่า มันก็ต้องเจอแน่ๆ ไปหานอนที่อื่นกันดีกว่ามั้ง ฮะ ถ้ามันตามไปล่ะ เห็น ฉันเห็นมันมาแล้วนะ มันอาจจะตามฉันไปอยู่ดีนะ ลองอยู่ที่นี่ไปสักสักคืนก่อนได้ไหมอ่ะ บ้านมันควรจะเป็นสถานที่ปลอดภัยสิ อ่า <laughs> ทำตัวเหมือนตัวละครเรื่องสยองขวัญเลยนะ เบื่อจริงๆเลย ต่อไปเจอผี เชื่อฉันสิ ฮะ งั้นนายนอนโซฟานะ นั่นไง <laughs> เหมือนเข้าไปใหญ่เลย เธอจะร้องกลางดึกใช่ไหม แล้วก็วิ่งไป อ่า วิ่งไปดูอะไรเงี้ย ฮะ ถ้าเป็นงั้นนะ ถึงนายจะมานอนในห้องฉัน ฉันก็ต้องหายไปตอนกลางดึกอยู่ดีสิ ทุกอย่างแม่งก็เหมือนหนังสยองขวัญจริงๆเลย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย อ่า ขอโทษครับ ใจเย็นก่อนนะ เอ๊ะ เอาเอาไปไหน อะ เวละ เดี๋ยวนะผม เอ๊ะ อะไรอะ ใครอะ นะ ผมต้องรีบ เออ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 อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้นะครับ มีแต่เสื้อผ้า กับเก้าอี้ ฮะ นี่กุญแจห้อง ห้องนั้นหรือเปล่านะ คุณได้รับกุญแจห้องเก็บของ ไป ผมว่าผมเจอแล้ว เจอกุญแจนะครับ จากที่งมมาประมาณยี่สิบล้านปีนะครับ ฮะ เฮ้ย เอาดูมันทำ เฮ้ย อะไรอ่ะ โคตรหลอน กูแหวก มึงรอแล้ว กิ้ง ฮะ เฮ้ย อี เชี่ยอะไรเนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย พูดดีอ่าพูดดีก็ได้ เป็นไรไป ถ้าถ้าผมถามว่า มิงเป็นใครกับสนใจ ถามมึง มึง มึง มิงเป็นใครดีกว่า เป็นอะไรน่ะคิดฉันไง ศพ ศพ มันอ่าศพอยู่ในห้อง มันคือกิ่งนี่ อ่าตรู ตรู ศพอะไร อยู่นี่ไง ในห้องเก็บของมีศพอยู่ ฮะ หลอนหรือไงเนี่ย ฉันเข้าห้องน้ำ หาเอ้ย แล้วหลอนอะไรอีกอะไปเปิดห้องเก็บของได้ยังไง เอ๊ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยบ้า แม่งเอ้ย จุดจุด อ่ะอ่ะอ้าว แจกกันแล้ว แจกกล้วยกันนะผม <laughs> ไปจากที่นี่กันเถอะ กิ่ง พี่คิดว่านะ เราไปจากที่นี่กันเถอะนะ มันแปลกเกินไปแล้ว ไม่ต้องขัดอะไรทั้งนั้น จุดจุดจุด ไป เดี๋ยวนี้ เชี่ยโคตรหลอน อนาถกับกิ่ง รีบวิ่งออกไป จากบ้าน อนาถไปส่งอ่ากิ่งยันบ้านของญาติของเธอก่อน จากนั้นไม่นาน จากนั้นไม่นานกิ่งก็ได้ย้ายออกจากบ้านเช่าหลังนั้น ส่วนอนาถ หลังจากวันนั้นเขาก็เริ่มเสียสติและเห็นภาพหลอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับแซลมอนด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย